บางเทานะคะตอนนี้ บรรยากาศดีเนาะแต่เดินแบบไกลมากเลยอะ เพราะว่าจอดรถตรงกลางตรง Laguna แล้วตรงนี้ฝั่งริมๆแล้วอะไกลมาก เดินประมาณเกือบ40 กว่านาทีอะแค่ฝั่งเดียวเนาะ ก็ได้ปลาไหมอะ ได้ปลาไหม อยู่ชายหาดบางเทานะคะ ร้อนอีหลี ทั้งดอกไม้ทั้งหมวกจะเอาอะไรกันแน่เยอะแยะไปหมด เอาไปก่อนร้อน ร้อนมาก หมวกคือหมวกเนาะ ย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงมากถึง แต่แดดดีมากเลยวันนี้ ย้อนแสงนะคะย้อนแสง เดี๋ยวจะเดินกลับละเพราะว่าถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคะ ใครอยากดูฉบับเต็มก็ วันอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวจะอัปโหลดลงนะคะเพราะว่าต้องไปถ่ายอีกพรุ่งนี้นะคะอีกวันหนึ่ง ฝั่งนู้นนี่แค่ฝั่งเดียวเนาะใช้เวลาแบบ ใช้ได้แล้วแหละ ชายหาดบางเทานะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะ ร้อนมากอุ้ยเขาก็ได้ปลาอยู่นะ มาตกปลา เวลาเดินกลับแล้วได้ปลาไหม ร้อนจริงๆร้อนจริงๆนั่นเลย เห็นชัดไหมคะด้านหลังนี้สวยนะฝั่งเนี้ย สวยเลยแหละ เดี๋ยวเราจะเดินกลับนะคะ นี่ริมฝั่งริมฝั่งริมนะคะ ย้อนแสงไปไหม ผมจะโทษ ไม่ว่าเดี๋ยว หามุมก่อน บางเทานะคะ นี่มันอะไร ห้างน้องเนี่ย น้องหมาทะเลน่ารักจังเลย สวยน่ารัก อีปูปูเต็มเลยอะ แป๊บหนึ่งนะ เบลอ แป๊บนะคะ ก็สู้ตายนะ พร้อมมาก น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะเนี่ย ดงป่าพญายุงพญายุงพญาไฟ เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์อันนี้แค่ประมาณสัก10 นาทีพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากไลฟ์อันนี้จะว่ากะว่าจะไปไลฟ์ที่ ตลาด กำมะลาต่อนะคะ แต่ถ้าอยากชมคลิปเต็มที่ไม่มี ตัวประกอบ <laughs> คอยพูดก็รอติดตามนะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ก็จะพยายามลงทุกอย่างเลย สวัสดีค่ะ อยู่หาดบางเทานะคะ เดินถ่ายคลิปจนแบบโอ้40 กว่านาทีอะเดินสวยมากเลยอะมุมเนี้ย นี่ดูมุมเป็นมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยอะใครที่แบบว่าชอบพรีเวดดิ้งอะไรเนี้ยค่ะ อันนี้จะขออนุญาตไลฟ์แค่ประมาณ 10 นาทีเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับไปแล้วก็จะไปไลฟ์ที่ตลาดกำมะลาต่อนะคะ เดี๋ยวจะ plan ให้ดูนะคะ สวยแค่ไหน สวยนะ แต่กว่าจะเดินถึงตรงเนี้ย แต่ฝั่งเนี้ยถ้ามาฝั่งนี้น่าจะมาช่วงเช้าเพราะว่าถ้ามาช่วงเช้าแดดไม่มีฝั่งนู้นไงแดดจะมีฝั่งนึงถ่ายรูปแบบจะสวย อันนี้มันย้อนแสงอะค่ะไม่ค่อยสวย แล้วก็ตรงนู้นมีเกาะตรงนู้นก็สวย หาดบางเทานะคะ บางเทาเป็นชายหาดที่ยาวที่สุด ในภูเก็ตเลยนะคะ ยาวประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ ซึ่ง เทพธิดาจุติเดินไปแล้วนะคะ ครึ่งน่าจะ4 โลกว่าแล้วนะ เดินมาจากตรงนู้น ตรงนู้นเลยอะ่ะ เดี๋ยวต้องเดินกลับนะคะ เพราะมอเตอร์ไซค์จอดตรงนู้น เนี่ย แล้วน้ำลงพอดีอ่ะ มันสวยอ่ะ ตรงเนี้ย มาตกปลาหรือเปล่าตรงนู้น บรรยากาศดีเลยนะคะ ชอบมาก ชอบไหมคะ ฝั่งนี้ย้อนมันจะย้อนแสงอะค่ะ เนี่ยถ้า แต่ว่าเช้าๆอะ แดดมันจะมาฝั่งนี้พอดีเวลาถ่ายรูปมาฝั่งนี้สวย แต่จริงๆอะแต่พรุ่งนี้จะมาอีกรอบนึงเพราะว่าจะไปถ่ายฝั่ง Catch Beach Club เพราะว่า มันถ่ายวันเดียวไม่หมดอะเพราะปกติเนย่าเองก็ต้อง ทำงานด้วยอะค่ะมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลา เวลามันไม่พอไง วันนี้ก็นอนประมาณ กี่โมงวะวันเนี้ย อุ้ย9 โมงแล้วตื่น 11 โมงไม่ใช่สิตื่นใช่11 โมงกว่าอาบน้ำแต่งตัวเนาะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูอีกรอบนึงนะคะ